สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้กกม.พาทุกคนมาเที่ยววัดอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกๆคนไปที่ วัดป่าดาราภิรมย์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ วัดป่าดาราภิรมย์เป็นพระอารามหลวงลำดับที่เจ็ดของจังหวัดเชียงใหม่ อายุกว่าร้อยปีเลยนะครับ ลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นแบบล้านนาประยุกต์ รูปปั้นสัตว์หิมพานต์มากมาย สวยงามแปลกตา เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบชมศิลปะ ดูของเก่า และกราบไหว้ทำบุญครับ หากใครมาที่อำเภอแม่ริมแล้ว ไม่เคยแวะ ถือว่าพลาดอย่างมากเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ซ้ายมือ พระวิหารหอคำหลวง เป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนา วิหารแบบปางเอกนะครับ บันไดมกระคายนาคสีขาว ดูปกติตามแบบวัดทั่วไปทางภาคเหนือครับ ทุกคนสามารถซื้อดอกไม้ พวงมาลัย เพื่อนำมาบูชาพระพุทธรูปภายในวิหารได้ที่หน้าประตูทางเข้าครับ เมื่อก้าวเข้ามาในวิหาร เราจะมองเห็นเสาหลวง เรียงรายนำสายตาเรามุ่งสู่พระประธาน บวกกับโครงสร้างแบบม้าไม้ต่างไหม มองเห็นกระเบื้องหลังคา ราวกับว่าเราหลุดเข้าไปสู่ยุคอาณาจักรล้านนาโบราณกันเลยทีเดียวครับ พระประธานในพระวิหารหอคำหลวงนี้มีพระนามว่าพระสยัมภูโลกนาถ โดยสยัมภูแปลว่าผู้เกิดเองหรือตรัสรู้ได้เอง และโลกนาถมีความหมายว่าเป็นที่พึ่งของโลก ซึ่งโดยรวมแล้วก็หมายถึงพระพุทธเจ้านั่นเองครับ ส่วนนี่เป็นท้าวเวสสุวรรณที่ทำจากเงินทั้งหมดสวยงามมากครับ และนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นภาพของเจ้าดารารัศมี พระชายาในสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับ จากจุดนี้หากเราหันไปทางขวามือจะพบประตูที่สามารถเดินทะลุออกไปเข้าประตูของมณฑปพระจุฬามณีศรีบรมธาตุหรือหอแก้วได้ครับ จิตรกรรมฝาผนังของพระวิหารหอคำหลวงนี้เป็นภาพเทวดาพระอินทร์และภาพพระบรมสารีริกธาตุประจำราศีเกิดต่างๆอยู่ด้านบนเหล่าเทพเทวดา ลวดลายล้านนาโบราณที่ผมดูเป็นตอนนี้ก็นี่เลยครับ ภาพหม้อน้ำปุรณคตะครับ พระนอนปางปรินิพพานทรงเครื่องเต็มยศเหมือนของพม่าเลยครับ ส่วนนี่พระนอนปางโปรดอสุรินทราหูครับ เห็นเหมือนผมไหมครับ หม้อดอกปุรณคตะอีกแล้วครับทุกคน ส่วนนี่ลายหงส์คาบดอกไม้ ตามด้วยนกหัสดีลิงคาบดอกไม้เหมือนกันครับ และตอนนี้ผมเริ่มสังเกตเห็นแล้วนะครับว่านอกจากหม้อดอกปุรณคตะแล้ว ยังมีรูปนกยูงอีกมากมายภายในวิหารครับ อย่างเช่นรูปนี้เป็นต้น นกยูงสีดำแบกหม้อปุรณคตะไว้ด้านหลังครับ ก่อนออกจากวิหารไปชมอุโบสถ หรือสถานที่อื่นๆภายในวัด เรามาทำบุญผ่านตู้ไปรษณีย์ออมบุญกันสักหน่อยนะครับ นี่เลยครับ ให้พ่อแม่ ยี่สิบ บาท เจ้ากรรมนายเวร ยี่สิบ บาท และตัวเองในอนาคตอีก ยี่สิบ บาทครับ <laughs> ทุกคน ช่วงที่ผมมานี้ คนไม่มาก บรรยากาศร่มรื่นมากครับ จากที่เราเข้าไปกราบพระในพระวิหารหอคำหลวงแล้ว ครูมิ้นก็เดินออกมากราบไหว้พระเวสสุวรรณด้านนอกครับ เหมาะสำหรับสายมูจริงๆ ระหว่างที่คุณครูมิ้นกำลังขอพรจากท้าวเวสสุวรรณนั้น ผมก็เหลือบไปเห็นนี่เลยครับ ตัวเหราครับ ไม่ใช่ตัวมกรานะครับ สังเกตผิวหนังจะเหมือนตัวกิ้งก่าครับผมทุกคนเบื้องหลังท้าวเวสสุวรรณนี้คือพระอุโบสถ สังเกตได้จากใบเสมาล้อมรอบตัวพระอุโบสถ บันไดเป็นมกระคายนาคแบบมีเขาเหมือนมังกรครับ และยังมีรูปปั้นยักษ์เฝ้าทวารอีกด้วย เมื่อเดินมาด้านหลังของพระอุโบสถ เราพบว่ามีประติมากรรมเป็นหม้อปุรณคตะแบบโมเสสสวยงามมากครับ ต้องถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกกันเสียหน่อยครับ หากใครมาที่นี่ อย่าลืมเซลฟี่กับรูปหม้อปุรณคตะรูปนี้นะครับทุกคน ผมแนะนำเลย ส่วนทางออกด้านหลังของพระอุโบสถ เป็นมกระมีเขาคายนาคสองตัวและเทพนมครับ แปลกมากๆไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยครับ ระหว่างเดินอ้อมกลับมาด้านหน้า สังเกตประติมากรรมรูปปั้นเทพเทวดา ยืนเรียงรายข้างหน้าต่างตลอดทางครับ และนี่ครับ ต้นที่ทุกๆวัดเริ่มจะปลูกกันนะครับ คือต้นสาระลังกาครับ ถัดจากพระอุโบสถและอยู่ด้านข้างพระวิหารหอคำหลวง ก็คือมณฑปพระจุฬามณีศรีบรมธาตุหรือหอแก้วครับ จุดนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างพระวิหารหอคำหลวงกับมณฑปพระจุฬามณีศรีบรมธาตุครับ ทางเข้าหอแก้วเป็นมกระคายนาคสามเสียนครับผม นี่ก็แปลกอีกแล้ว ครูมิ้นมองอะไรครับ หม้อปุรคตะนั่นเอง จากนี้ต่อไปถ้าใครมาเที่ยววัดทางภาคเหนือ ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องรู้จักอย่างแน่นอนครับ หม้อปุรณคตะ มณฑปพระจุฬามณี นี้สร้างแบบสถาปัตยกรรมล้านนาผสมสกุลไต โดยยึดเอาความเชื่อในจักรวาลทางพุทธศาสนามาสมมุติให้ มณฑปพระจุฬามณีนี้เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ โดยแต่ละชั้นของมณฑปเปรียบเสมือนสวรรค์แต่ละชั้น โดยชั้นที่หนึ่งที่เราเข้ามานี้เปรียบเสมือนสวรรค์ชั้นจาตุยาชิกาครับ พระประธานเป็นพระพุทธรูปศิลปะแบบเชียงแสนสิงห์ ภายในยังมีภาพวาดฝาผนังให้ชม โดยด้านหนึ่งเป็นการเล่าความเป็นมาของวัดป่าดาราภิรมย์ที่เริ่มต้นมาจากการเป็นป่าช้าและพัฒนามาเป็นวัดป่าและเป็นอารามหลวงในปัจจุบัน ส่วนอีกด้านหนึ่งผมทายว่าเป็นภาพการเฉลิมฉลองของวัดครับ และยังมีอื่นๆให้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบศิลปะได้เลือกชมอีกมากมายภายในชั้นที่หนึ่งครับ จากนี้ผมจะพาทุกๆคนขึ้นไปชมที่ชั้นสองของมณฑปกันนะครับ ขึ้นทางหอพระเขี้ยวฝางนะครับ โดยชั้นที่สองเปรียบเสมือนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตรงกลางมีมณฑปจุฬามณี แทนพระเกศาแก้วจุฬามณีศรีบรมธาตุในสวงสวรรค์ อันเป็นที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่องค์อมรินทราธิราชอัญเชิญไปประดิษฐานนั่นเอง ที่มณฑปจุฬามณีชั้นสองแห่งนี้ เรายังมีพระทันตธาตุที่โทณพราหมณ์ขโมยเสียบมวยผมในวันแบ่งพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ที่วัดป่าดาราภิรมย์แห่งนี้ด้วยครับ เมื่อลงมาจากชั้นสอง ผมก็เดินรอบมณฑปเพื่อชมคันทวยไม้แกะสลักที่เป็นรูปสัตว์ในป่าหิมพานต์แบบต่างๆ สวยงามมากครับ เดินลงบันไดมาพบมกระคายสิงห์ ที่ว่าแปลกแล้วยังเจอมกระคายนกหัสดีลิงค์ แปลกจริงๆครับวัดนี้ครบถ้วนเหลือเกิน ต่อจากมณฑปเลี้ยวกลับมาด้านหลังของพระอุโบสถ เดินเลยไปจะพบพระธาตุเจดีย์พระพุทธบาทสี่รอย ล้อมรอบด้วยสระบัว ที่ประดิษฐานพระพุทธบาทสี่รอยจำลอง เป็นศิลปะแบบสุโขทัยประยุกต์ พระนามว่าพระพุทธการุณกิตติคุณขจรครับ ตามตำนานกล่าวไว้ว่าเป็นรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ ได้แก่พระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พระสมณโคดมพุทธเจ้าครับ เมื่อไหว้พระพุทธบาทสี่รอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมสังเกตว่าท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม ฝนใกล้จะตก อีกทั้งพระเณรก็ร่วมกันทำความสะอาดภายในวัด คงใกล้ถึงเวลาปิดวัดแล้วล่ะครับ วันนี้ทั้งที่พาทุกคนเดินชมยังไม่ทั่วบริเวณวัด ผมขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากมีโอกาสค่อยกลับมาทำ อี พี สอง ต่อให้ทุกๆคนได้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกกม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป้าหมายผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับมาวัดทีไรมืดฝนอีกแล้วนะครับ